ง นลูด โมถอน พุทธอด ทาลุด ยะตก สวาหายนลูดโมถอน พุทธอดทาลุด ยะตกสวาหายนลูดโมถอน พุทธอด ทาลุด ยะตก สวาหาย ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมอภิวาทแด่พระสัทธรรมเจ้า ขอน้อมนมัสการ แด่พระอริยสงฆ์เจ้า ขอถวายความเคารพ มายังท่านพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ท่านครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ทุกรูปทุกตนทุกองค์ เจริญสุขเจริญพร สวัสดี อรุณสวัสดิ์ มายัง อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท ทุกหมู่ทุกเหล่า ทุกผู้ทุกคน ทุกสถานที่ ที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในเวลานี้ เจ้าวันนี้ เป็นเจ้าของวันที่ สาวสาม วัน วันอาทิตย์ที่สาวสาม เดือนเก้า เหนือ เดือนเก้าเมืองเหนือ แฮมสามค่ำ เออเดือนเก้าเหนือ แฮมสามค่ำ วันที่สามสาม มิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ในเจ้าวันนี้ เป็นเจ้าของวันอาทิตย์ เป็นกรณี เวลาพิเศษ เออ ญาติโยมเฮาทั้งหลาย ก็ ปกติแล้วเราจะได้ยินเสียงของ เอ่อท่าน พระคุณเจ้ารูปอื่นๆ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ปกติเพิ่นก็จะมาห้องลูกเจ้าเนาะ ลูกเน้อลูกเน้อเนี่ยเนาะ อืม ขวายแล้ว ขวายแล้วขวายแล้ว ลูกเจ้ากินผักตั้งปลายลูกขวายกินผักตั้งเก้า ฮะ จามญาติโยมทั้งหลาย อืม เนื่องจากในเจ้าวันนี้ ท่านพระคุณเจ้าเจ้าของรายการ มีภารกิจ นอกวัดนอกวา ไปต่าง ไปต่างวัดต่างตำบลต่างอำเภอ ก็ บ่อาจที่จะ ทำดำเนินรายการได้อย่างสะดวกสบาย ในระหว่างการเดินทาง ไป ทำภารกิจ ศาสนกิจ ก็ ไปกันหลายรูปหลายตนหลายองค์เนอะ ใน ละวงโขงเขต ที่ใกล้ๆกัน ก็เพิ่งก็ได้จวนตุลุงเหมือนกัน <coughs> ตะวานี้ จวนไปพอสถานที่ ที่จะอำนวยความสะดวก หรือว่าจะไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ ให้กับ พุทธศาสนิกชน ที่บอกเคยมีวัดมีวา บอกเคยมีศาสนสถาน มีความ มีความประสงค์ใครได้ ใครได้วัด ใครได้ศาสนสถาน ที่เป็นสัญลักษณ์ของ พระพุทธศาสนา ไหว้เป็นที่ไหว้สักการะปูจา เพราะว่าในในพื้นที่หรือว่าในหมู่บ้านนั่น มีประชาชน นับถือพระพุทธศาสนา ทุกหลังคาเรือน ทุกหลังคาเรือนนะ <coughs> แต่ว่า ตั้งแต่ เริ่มมีการ เข้าไปอยู่อาศัยในหมู่บ้านนั่น บ่เคยมีวัดกำเตือ แล้วก็บ่เคยมีศาสนสถานใดๆ <coughs> ศาลาก็บ่มีวัดก็บ่มี แม้กระทั่งเจดีย์พระธาตุก็บ่มี แต่เขาก็ มีการ <coughs> เคารพนับถือ พระพุทธศาสนา โดยจิตโดยใจ โดย ความเลื่อมใสศรัทธา <coughs> เคยมีศาสเคยมีศาสนิกชนในศาสนาอื่น เปิ้นเข้าไปนำเสนอ ว่า ถ้ายอมรับศาสนาของเปิ้น เปิ้นจะมาแปลงนั่นแปลงนี่ฮึ แต่ก็ บุคคลเหล่านั้นทั้งหมู่บ้าน ก็บ่มีไผที่จะยอมรับ มุ่งตรง มุ่งมั่น ใครได้พุทธศาสนสถาน <coughs> สักอย่างหนึ่งจะเป็นอะหยังก็ได้ ขอให้เป็นที่ สัญลักษณ์ในการยึดเหนี่ยว เป็นที่ สักการะปูจา จะเป็นศาลากาจะเป็น วิหารกาจะเป็น พระธาตุเจดีย์กา ก็ขอให้มีสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่ง สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ก็มีพระนักเผยแผ่ คลื่นสีขาวของเฮาเนี่ย <coughs> หลายรูปหลายองค์ ก็ได้ไปพบไปปะไปหู้ไปหัน ได้ไปสัมผัส ด้วยตัวของท่านเอง อาจจะต่างคนต่างวาระต่าง โอกาส ที่ได้เข้าไปปะ ก็หู้จุดประสงค์ของพี่น้องเจ้าบ้านเหล่านั้น ได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดความตื้นตันใจ ใคร ใครที่จะ สนับสนุนใครที่จะช่วย อุปถัมภ์ ช่วยดลบันดาลให้เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในหมู่บ้านของเขา ก็ปรึกษาหารือกัน นอกรอบ นอกกรอบ บ่ได้เป็นกิจลักษณะ ว่า ในเมื่อ <coughs> ในเมื่อมีคนต้องการ เขาก็ เขาก็น่าจะสนับสนุน คงจะบ่เหลือบากว่าแรงของหมู่เฮา เออ เพิ่งก็เลย นัดเวลากันว่าเออจะไปยื้อพอหรอเออ มันเป็นที่ใด เอ่อ หมู่บ้านอะหยัง อยู่ที่ไหน จังหวัดอำเภอใด อ่าแล้วก็ จะมีความเหมาะสมขนาดไหน ในเมื่อจะมีการสนับสนุนแล้วจะมีผู้หันดีหันชอบ มากน้อยเพียงใด แล้วก็ทำเลที่ตั้งที่ว่า เจ้าบ้านเขาจะมอบให้นั่น มีความเหมาะสมเหมาะใด มีกี่หลังคาอะไรอย่างประมาณเนี้ย <coughs> พื้นฐานข้อมูลพื้นฐาน เออเพิ่นก็เลยปากันเขาไปพอแล้ว จะไปพอให้ก่อน เออวันนี้มาเจ้านี่ก็ปุ่นออกเดินทางกันไปปุ่นตั้งแต่ ตีสี่ละก้า ถ้าจะออกเดินทางกันไปละ พอดีก็ตะวานี่เพิ่งก็จวน ตุปูเขาไปเอวพอบอ ตุปูก็เลยว่าโอ้ พอดีว่าวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์วันที่สามนี่ วันนี้ไปไหนบ่ได้เตื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาคก่อนตอนนี้ ก่อนเที่ยงนี่ จะอยู่วัด เพื่อรอรับ เทียนพรรษา ที่มีญาติโยม ตั้งใจจะเอามาถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เออ เพราะวันนั้น ก่อนหน้านี้ สองสามวัน มีญาติโยม ลูกหลาน ถามว่าวันที่สามสาม ตุ๊อุ้ยจะไปตังใดพ่อง ก็บอกว่าบอกไปตังใดเนี่ยหยัง เอ่อ ข้าพเจ้า ก็ผม เออดิฉัน จะไปทำบุญวันเกิดนะ ตุ๊อุ้ยเอาอย่างพ่องว่าจะนั้น ก็มาคือใจได้ ที่จริงแล้วจะเอาหยังก็ได้ เนาะ เออก็เลยบอกว่าเออระยะนี่มันเป็นระยะที่เพิ่นจะรอเตียนพรรษา สำหรับตัวเธอคงจะบ่ได้มาร่วมกิจกรรมนี่ เอาเตียนพรรษามาถวายปะเออ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เขาก็ตกลงเออถ้าจะอั้น ตุ๊อุ้ยอยู่ท่ารับก็แล้วกันห้ามไปที่อื่น ห้ามไปที่อื่น วันที่ สามสาม จะเอาเตียนมาถวาย เออตุ๊อุ้ยก็เลย เออ บ่ได้รับ ไปที่อื่น จะอยู่รอรับเทียนพรรษาณที่วัด ม่อนจอมพอเนาะ ในวันนี้ ก็เลยบ่ได้ไปร่วม ภารกิจกับเปิ่น ก็ส่งจิตส่งใจส่งกำลังใจไป เปิ่นไป ได้รับข้อมูลข่าวคราวอย่างใด ก็จะได้เอามาอู้พุทธาโจทนากัน ใน <coughs> ในโอกาสที่เรา มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้ สนับสนุน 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 ตอบสนอง ความต้องการ ของผู้ที่มีความปรารถนา อยากจะได้ ศาสนสถานเอาไว้ประจำหมู่บ้าน ก็ <coughs> เป็นภารกิจที่เราจะต้อง ดำเนินการต่อไป หมู่เฮาทั้งหลาย ในฐานะชาวพุทธบริษัท ที่ มีความเพียบพร้อมแล้วทุกอย่าง เนาะ ศาสนสถานเฮาก็มี <coughs> อะอย่างแถม บุคลากรเฮาก็มี ธรรมะเฮาก็มี เออ พิธีกรรมอย่างต่างๆเฮาก็มี มีเปรียบพร้อมแล้ว องค์ประกอบของศาสนา เฮาก็มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ ด้วยจิตด้วยใจมาตลอด วัน วันสองวันไปตั้งหน้า หมู่เฮาทั้งหลายก็ รอ หมู่เฮาทั้งหลายก็รอฟังข่าว รอฟังข่าวก็แล้วกันเนาะ ตุ๊ลุงก็จะบ่ขยายความอะหยังนัก เพราะว่ายังบ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุ ที่ ที่แน่ชัด ว่าไปนักก็กลัวว่า จะผิดพลาด รอถ้า รอถ้าฟัง รอถ้าฟัง ถ้าฟังข่าวดี จาก <coughs> ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เปิ้นไปสำรวจตรวจตาดู ในเมื่อ เจ้าวันนี้ออกเดินทางไปแล้ว พระอาจารย์ตุลุงก็ได้ มีโอกาสได้มารับภาระบริหารเวลา แทน ก็ จากนี้ไปก็ถึง เปิ้นนั่นเออ จนกว่า จนกว่าข่าวจาก ประชาสัมพันธ์จากกรมประชาสัมพันธ์มาตองตั้งตองต้องพุ่น จะอยู่กับญาติโยมทั้งหลายเป็นกู้เป็นกิม ในเจ้าวันนี้